สวัสดีครับ วันนี้ด็อกเตอร์บ้านๆหัวร้านและรุงหลัง ผมก็มีคลิปไก่ชนมาให้ชมอยู่ครับ เป็น สายพันธุ์พม่านะครับ ที่นำเข้ามาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะครับ นี่ชมกันเลยครับ ก็ ตัวนี้ครับหน้าตานะครับ ชัดใกล้ๆนะครับ ติด รหัสติดมือมาด้วยนะครับ นี่นะฮะ ของเขาหวงมากนะครับเนี่ย แม่พม่านะครับนำเข้าจากบุรีรัมย์เลยครับ จากคุ้มใหญ่นะครับ หวงมากครับ ครับเนี่ย จิกดิน นะฮะ แข้งนะฮะ ไก่มีอายุเยอะแล้วนะฮะ กำลังทำการผสมครับเข้ากับ ไก่นอนงอนของผม ทำการผสมเข้ากับ เป็นแม่เสลียงผมนะครับแล้วก็ งอนแม่เสลียงผมที่ผสมไว้นะครับผสมอีกเข้ากับพม่าตัวนี้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าต้องการจะชมสายไหนผมจะพยายามหา ไก่ชนทุกสายพันธุ์ที่เพื่อนๆพี่ๆต้องการ มาให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ดร.บ้านๆหัวร้านรุงรังขอลาไปก่อน สวัสดีครับขอบคุณครับ